เผยอาการอาทิตย์ริวก่อนวูบหมดสติ อ้วกรุนแรง ปัสสาวะเองไม่รู้ตัว เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆต่างก็เป็นห่วงและส่งกำลังใจให้กันอย่างล้นหลามสำหรับอดีตพระเอกดังยุค เก้าสิบ อย่างริวอาทิตย์ ภายหลังจากที่ริวอาทิตย์วูบหมดสติกลางตลาดนัด จนทำให้คนที่อยู่รอบข้างพากันแตกตื่น เรียกกู้ภัยช่วยส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน โดยเจ้าตัวหมดสติหลายชั่วโมง ตอนนี้ยังไม่พ้นขีดอันตราย เพราะความดันเกิน อย่างไรก็ตาม อาทิตย์ริวได้เผยถึงอาการตัวเองเอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ระบุว่าก่อนที่จะหมดสติไม่รู้ตัวนั้น ได้มีอาการอาเจียนรุนแรง ปัสสาวะเองไม่รู้ตัว ซึ่งหมอคาดว่ารุนแรงถึงขั้นเดินไม่ได้ ให้รอดูอาการ อีกทั้งพบสัญญาณอันตรายต่อเส้นประสาทกดทับกระดูก รอทำการสแกนสมอง รอทำ เอ็ม อาร์ ไอ ห้ามกลับบ้าน รอพักฟื้น และรอพบหมอกระดูก และตรวจเช็คเส้นประสาท หาเส้นเลือดฝอยว่าแตกหรือไม่ เพราะก่อนสลบอ้วกรุนแรง ปัสสาวะเองไม่รู้ตัว หมอคาดว่ารุนแรงถึงขั้นเดินไม่ได้ รอดูอาการ รอพบคุณหมออีกหลายท่าน หลายขั้นตอน เพราะพบสัญญาณอันตรายต่อเส้นประสาทกดทับกระดูก กดทับกระดูก L เอวเสื่อม รอตรวจเจาะไขสันหลัง ห้ามลงจากรถเข็น เพราะหมอสั่งว่าเดี๋ยวกลัวล้ม แรงไม่มี แขนขาอ่อนแรง ต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อไป เพื่อตรวจเช็คและติดตามอาการอย่างใกล้ชิด ตรวจสแกนสมอง ลอดอุโมงค์เรียบร้อย รอฟังผลจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน จึงเรียนมาเพื่อทราบนะครับ ห้า ชั่วโมงในการช่วยเหลือเพื่อนำส่งโรงพยาบาล